ตรงไหนดี
<laughs> สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ไร่ที่สวนอยู่เนาะครับ FC เนาะ ก็ขึ้นมาทำ มาปลูกเถียงนะครับ FC นี่
เท่านี้พอเนาะ หมาขึ้นไม่ได้นะครับ FC
ช่างพง
ถ้าเอาต่ำกว่านี้หมาขึ้นได้
โอ้ย เอาต่ำมันดี
ฮะ
เอาต่ำมันดี
เอาต่ำมันดีบ่โอ้ย
ใช่
เท่านี้เราตรงนี้พอดีแล้วนี่ ไม่สูงไม่ต่ำ
ฝีมือนะครับ FC มันจะออกข้างหนึ่งเนาะ มันจะเงออกข้างหนึ่งนะครับ FC
มันเบ๋อ มันเบ๋อ
มันเบ๋อ
มันเบ๋อออกข้างหนึ่ง
เสาต้นหนึ่งเนาะ
คือเสาต้นนู้นนะ มันเบ๋อออกนะครับ
ทุก
<laughs> ที่ไร่ภูหลวงก็เบ๋อด้านหนึ่ง
ที่บ้านห้วยเบือกก็อีกด้านหนึ่ง เบ๋อออกนะครับ FC
วัดเสาผิดด้านหนึ่ง
ใช่ โอ้ย
ทำเสานี่ไม่เป๊ะ
เอาแบบนี้เลย FC
ทำ
มันจะได้กึ่งกลางพอดีเนาะ มันจะไม่โยกซ้ายโยกขวานะครับ FC มันรับกันเสมอเลยนะ นี่
แบบนี้บ่ตรงนี้
แบบนี้แหละ
เนาะ
มันรับกัน
ก็คิดหาวิธีย้ายโอ่ง
โอ้
นะครับ
ย้ายโอ่ง
นู่นโอ่งอยู่ด้านนู้นนะครับ
นี่ครับ ก็ขึ้นเหลืออีก
นู่นโอ่งอยู่ด้านนู้นนะครับ
ขึ้นเหล็ก ขึ้นไม้จันทัน แล้วก็เหล็กแปเสร็จเรียบร้อยเนาะ เหลือแต่พื้นกับมุงหลังคานะครับ FC บันได บันไดแต่ก่อนนะครับ FC ยุคก่อน
บันไดแม่นาคตรงนี้ว่า
บันไดแม่นาคแบบนี้แหละครับ FC แต่ก่อนนี่คนเขาทำบันไดก็แบบนี้แหละครับ FC
เหรอ
ขึ้นบ้าน ทำบันไดขึ้นบ้านก็แบบนี้ มาเถียงก็ เถียงนาเถียงไร่ก็แบบนี้นะครับ FC
เนาะ ต่อไปเนาะ ต่อออกมาอีกเนาะ ด้านหน้านี่ เพิ่มออกมาด้านหน้า
โอ้ ต่อมาด้านหน้าก็
ได้ นี่
ได้นะครับ
ต่อได้เลย
ต่อของด้านข้างก็ได้เนาะ
ใช่ ต่อด้านข้างออก
โอ้
ได้อีกนะครับ
วันพรุ่งนี้ก็ขึ้นมามุงนะ FC มุงสังกะสี
ลงไปนี่เราต้องหา
เก็บสังกะสี
เก็บสังกะสีเก่า
ใช่ ก็
นะครับ มามุง
ดูไปดูมาก็ โอ้ ไม่สวยอยู่เสาหนึ่งนะครับ FC
ถ้าเสาตรงนั้นตรงเนี่ยมันสวยตรงนี้
ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นมาอยู่บ่อยแล้วครับ FC
อ่ะ ไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะ FC เนาะ
พออยู่ได้เนาะ
แค่นี้ก็ อู้ นี่ด้านล่างนี่ สามารถ
เอา
ก่อไฟได้
ก่อไฟ
ใช่ เวลาขึ้นมากรีดยาง เวลาเรานอนนี่
โอ้ มี
ยุงมันเยอะนี่
ก่อไฟไว้
ก่อไฟเลย
ก่อไฟไล่ยุงนะครับ FC ด้านล่าง โอ้
ผม
เร็วนะครับ FC เร็วจริงๆ นะครับ ผมว่า
ไว ไว ไว
เร็ว
เออ ไม่ใช่เร็ว เดี๋ยวเขาจะ อันนี้มันเร็วอีกละ
นี่ครับ ก็นี่ด้านข้างก็เหลืออยู่ไม่เยอะนะครับ FC ก็นี่บรรยากาศนะครับ FC อยู่ที่ไร่เนาะ เห็นภูเขาหมดเลยนะครับ FC ภูตากมอง โน่น ไปโน่นก็ภู นี้ก็ภูกระโล้นนะครับ FC นี่ภูหลวงเนาะ วิวบรรยากาศ ถ้าปูพื้นเสร็จนี่ครับ FC นี่ปูพื้นเสร็จมานั่งถ่ายคลิปอยู่ตรงนี้นะครับ FC นี่อยู่ทางบ้านเนาะ โอ้ อากาศก็ดี ลมก็ดีนะครับ FC ลมพัดตลอด ถ้ามานอนช่วงฤดูหนาวนี่ FC ผมว่าเลย หนาวจริงๆ นะครับ อยู่ตรงนี้ เพราะว่าลมพัดตลอดนะครับ นี่ภูหลวงเนาะ นี่ภูหลวง โน่นภูเหล็กไฟก็อยู่ตรงโน้นนะครับ FC มัน
มันวิวเป็นยังไง สวยงามนะฮะพี่น้อง
ใช่ ตั้งเถียงอยู่ตรงนี้เหมาะเลย
ฮะ
ตั้งเถียงอยู่ตรงนี้
เหมาะเลยวะ
เหมาะเลย ชมวิวด้วย
ชมวิวเนาะ นี่พี่น้อง
ถ้าต้นไม้มันลงหมดเนาะ เห็นหมดเลยนะครับ FC บ้าน นี่ มองไปด้านล่างก็จะเห็นหมู่บ้านเนาะ บ้านกกตูมนะครับ FC นี่มองไปด้านนี้ก็จะเห็นภูเขาเหมือนกัน นี่ครับ มีไร่มีสวนเหมือนกันนะครับ FC อันนี้เป็นสวนยางพารายายเนาะ ตรงนี้แหละครับ FC ช่างพงจะขึ้นมากรีดยางปีนี้ ส่งน้องมาต่อยเรียน
เราก็
ช่างพงจะขึ้นมากรีดยางตรงนี้
ใช่
โอ้ ส่งน้องมาต่อยเรียนนะครับ FC
ใช่ นี่ ตรงนี้ เดินลงมาจากบันไดก็มากรีดตรงนี้ก่อน
โอ้ กรีดตรงกลางก่อน
ใช่ กรีดตรงนี้ก่อนเลยนี่
โอ้ย
มากรีดตรงนี้ก่อน นี่ลงมาจากบันได มากรีดตรงนี้ก่อน ลงไปแถวนี้ก่อน
<laughs> ส่วนมากเขาจะกรีดตรงริมมา กรีดตรงกลางก่อนนะครับ FC
คำนวณมา ไม้ก็
คำนวณมาพอดีเลย
ขาดอยู่สามตัวนะครับ
ด้านบนนี้พอดี แต่ด้านล่างนี่ขาดอยู่สามตัว นี่ครับ ก็สวนยางเนาะ
นะครับทุกท่านเนาะ
โอ้ ผมว่า วันพรุ่งนี้นี่ ปูพื้น มุงหลังคา นอน นอนชมบรรยากาศ นอนให้ลมพัดเย็นๆ นะครับ FC นี่ มองไป ตื่นขึ้นมาก็มองไปเห็น โอ้โห
รู้ไหม เวลาร้อนเราไม่อยากอยู่บ้าน เราก็ขึ้นมาอยู่ที่เถียงมานอน
โอ้ย เปลืองค่าน้ำมัน
โอ้ มาชมวิวเนาะ มาทำ นี่ ทำไร่ทำสวนนี่
นี่ครับ มันก็ มันช่างพงนะครับ FC ปลูกแล้ว ก็
เจอกันใหม่นะครับ
นี่ครับ
ครับ
ไปครับ เลาะชมบรรยากาศก่อนเนาะ เห็นแล้วเถียง กระต๊อบเถียงนานะครับ FC ก็มา นี่ครับ ก็มาดูกันนะครับ FC ว่าเป็นยังไงเนาะ อ้าว นี่ครับ ก็ชมบรรยากาศเนาะ เดินไปตรงนี้จะมีแอ่งน้ำนะครับ FC ก็
ไปดูอ่าง ไปดูอ่าง
เดินไปดูนะครับ ตรงนี้จะมีแอ่งน้ำเนาะ ต้นไม้อย่างนี้ครับ FC น้ำนี่ฝนตกมานี่เต็ม แต่ทีนี้ไม่มีใครใช้มันก็เต็มอยู่เหมือนกันนะครับ FC เพราะว่า ไม่ได้ใช้นานเนาะ จะเอาน้ำตรงนี้แหละครับ FC ขึ้นมาพ่นยาหญ้านี่ ฆ่าหญ้านี่ นี่ครับ ดูตรงอ่างนี่จะมีอยู่นะครับ นี่ครับ แอ่งน้ำเนาะ มันลึกมากนะครับ FC ประมาณเมตรกว่าๆ นะครับ น้ำตรงนี้นี่ เอาใส่แกลลอนเนาะ ตักใส่แกลลอนนี่ได้ประมาณสัก 20 แกลลอนเนาะ พ่นยาหญ้าได้ทั้งวันนะครับ ตรงนี้นี่ ฝนตกมาก็มันจะไหลลงมาใส่ตรงนี้เลยนะครับ FC ก็นี่ครับ อ้าว คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ